สวัสดีครับวันนี้พบกับร้าน Moon-im watch นะฮะจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนกรอบสายนะครับตัว Gulfman เนาะ Gulfman ตัวนี้จะเป็นรหัสรุ่น G9100R นะครับตัวนี้ตัวหายากนะสีส้มเนาะ แต่ละตัวจะใช้กรอบสายด้วยกันได้หมดเลยนะครับตั้ง GW หรือว่า GR เนาะ ตัว Gulfman นี่กรอบสายมีอยู่2แบบนะครับแบบแรกคือแบบสายรูเดียวแบบนี้นะฮะ อีกแบบหนึ่งคือสายที่เป็น2รูนะครับแต่กรอบใช้ชนิดเดียวกันเนาะ โอเคอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเปลี่ยนวันนี้ก็คือไขควงตัวเดียวนะครับ ใช้ตัวเดียวก็พอจัดการได้เรียบร้อยแล้วก็กรอบสายนี่เป็นกรอบสายตรงรุ่นนะทางร้านเรามีจำหน่ายนะครับ แท้นำเข้านะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย ก็ได้เปลี่ยนถอดน็อตนะครับ4ตัวเนาะ ค่อยๆขันนะครับไม่ต้องขันแรงเกิน ขันน็อตออกมาก่อนนะฮะ4ตัว รอบข้างเนาะ หลังจากนั้นเราก็ดึงสายออกมานะครับ สายดึงออกมาตรงๆได้เลย นะครับ ของลูกค้าใช้งานมาได้กับว่านานมากนะครับไม่ได้ทำความสะอาดเลยเดี๋ยวเราจะมา service กันด้วยนะครับวันนี้ ถ่ายสายออกถอดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ กรอบต่อนะฮะกรอบแกะจากด้าน ที่ไม่ใช่ด้านที่เป็น adjust นะครับ เราจะได้ไม่ต้องตั้งค่าเวลาใหม่เนาะโอเคดึงออกมาง่ายๆนะครับ ค่อยๆดึงนะครับถ้าใครไม่ชำนาญ นี่ครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดแล้วก็จะใส่กรอบสายเข้าไปนะครับ โอเคครับหลังจากเราทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะฮะใช้น้ำสบู่ล้างนะสบู่อ่อนก็พอนะ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันนะถูทั่วๆแต่ถ้าจุดที่ว่าเข้ายากๆหน่อยแล้วก็ใช้เป็นไม้พันสำลีก็ได้นะฮะ ชุบน้ำยาล้างจานแล้วก็ เช็ดทำความสะอาด หรือว่าใช้น้ำสบู่ก็ได้แต่แนะนำเป็นน้ำสบู่มากกว่านะครับ ยิ่งกรอบสายนี่มันจะไม่ทำลายพวกสารเคลือบเนาะใช้น้ำสบู่อ่อนๆโอเคเราจะมาเปลี่ยนกรอบสายกันนะครับ ตอนแรกใส่กรอบก่อนก็ได้นะ ใส่กรอบก็ ใส่จาก ปุ่ม adjust ก่อนนะครับ ที่เน้นให้ใส่แบบนี้เพราะว่ามันจะไม่ต้อง ตั้งเวลาใหม่หลังจากเราใส่เสร็จเนาะกันพลาดนะครับเวลากรอบมันกดกับปุ่มเนาะตอนแรกก็ ใส่ เข้าใส่รูนี้ให้ตรงกับปุ่มข้างไปเลยนะครับ ค่อยๆใส่นะครับไม่ต้องไปฝืนมัน ไม่ยากครับทำเองได้ไม่ต้องไปจ้างร้าน นาฬิกาเองนาฬิกาเราเองเรารู้ดีเนาะ ไม่ต้องไปจ้างร้านให้เสียเวลาบางร้านทำนาฬิกาเสียก็มีมาแล้วนะฮะ เนี่ยพอนี้เสร็จแล้วก็เราก็อ้านะครับ อ้าเบาๆก็พอนะครับ ถ้าของแท้มันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับนาฬิกาไม่ต้องกลัว เรียบร้อยนะครับเข้า โอเคเห็นไหมฮะมันเราจะได้ไม่ต้องเซตเวลาใหม่เนาะ โอเคฟังก์ชันอะไรปกติหมดเลย สายนะครับ กรอบสายแล้วเราที่อยู่ในซองผมจะไม่เอาออกมาถ่ายเล่นนะครับ เพราะว่าเอาออกมาถ่ายเล่นเวลามือมันจับแล้วมันจะขึ้นเชื้อราได้เนาะ สายจะขึ้นรานะครับ คราวนี้ใส่สายกันนะฮะ เริ่มจากสายไหนก่อนก็ได้ครับ ใส่เข้าไป จะมีตัวล็อกนี่อยู่นะก็ใส่ตรงเข้าไปเลย ตรงแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อต ตัวนี้กับตัว GDX ใช้วิธีการเหมือนกันนะครับ น็อต4ตัว ขันพอแน่นนะครับ ไม่ต้องขันจนแบบแน่นเกินไปนะครับเดี๋ยวเกลียวมันจะรูดได้ ใส่ง่ายครับตัวนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จสมบูรณ์ ไหนๆอธิบายแล้วจะอธิบายเพิ่มเติมนะเรื่องตัว Gulfman นะฮะ ตัวนี้สายที่กล่าวข้างต้นไปแล้วมันจะมีอยู่2แบบนะฮะแบบ1รูแบบนี้แล้วก็แบบ2รูนะครับ แบบ1รูนี้จะมีสกรีนอยู่2แบบนะฮะจะเป็น Dual Illuminator กับเป็น ทัสโซล่านะครับ ทัสโซล่านี่จะเป็นพวกตัวใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะพวกโซลาร์เซลล์แต่ตัวนี้เป็นใช้ถ่านนะฮะมันก็เลยจะเขียนเป็น Dual Illuminator เนาะ นี่ด้านนี้เป็น Rust Resist เหมือนกันทั้ง2ตัวนะฮะ แต่ถ้าสายที่เป็น2รูก็จะเขียนเป็น ทัสโซล่าเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ข้อควรระวังอีกทีหนึ่งคือ สายตัว Gulfman ถ้าของแท้หนึ่งเหมือนที่บอกนะครับที่ทุกคนส่วนใหญ่จะรู้แล้ว ต้องมีรหัส นะครับ มีรหัสที่สาย นี่นะฮะ ต้องมีรหัสเนาะ Casio ทุกรุ่นนะครับต้องมีรหัสบางรุ่นอาจจะอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ตรงนี้ได้นะครับแต่ต้องมีรหัสนะถ้าไม่มีรหัสคิดไว้ก่อนเลยว่าปลอม 100% นะครับ แล้วก็เฉพาะ Gulfman นี้ ตะขอจะไม่เหมือนรุ่นอื่นโดยตะขอจะเป็นตัวล็อกตายนะครับ จะจิ้มแบบนี้เหมือนรุ่นอื่นไม่ได้นะฮะถ้าตะขอตรงรุ่นของมันเนาะแต่มันสามารถใส่ตะขอ DW ได้ที่ว่าจะเป็นตัว จิ้มแล้วก็กดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดึงออกได้นะฮะแต่ถ้าตัวนี้ต้องใช้ครีมทางออกอย่างเดียวนะครับเวลาจะแกะ ออกมาไม่สามารถที่จะ จิ้มแล้วก็ออกได้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม ครับคราวนี้จะเป็นการ service ตัวเครื่องนะครับ ตัว Gulfman นะฮะเหมือนเดิม แกะน็อต4ตัวนะครับค่อยๆแกะนะ ไม่ต้องลงแรงมากเกินไปนะครับ หาพื้นนุ่มๆรองไว้นะครับตัวนาฬิกาจะได้ไม่เป็นรอย ขันน็อตใช้สกรูแบบตรงรุ่นนะครับ ว่าใช้สกรูอย่างดีหน่อย ตัวนี้ไขควงก็ต้องเป็นแบบขนาดพอดีนะครับ ไม่งั้น กเกลียวน็อตมันจะเสียได้ นี่คราบสกปรกเนาะยังไม่ได้เช็ดนะฮะ นี่ตัวเครื่องด้านใน นี่เป็นยางรองเครื่องนะ ตัวนี้ซีลมันเริ่มเสื่อมมันจะแบนๆนะครับ เนี่ยมันจะแบน มันจะไม่เป็นกลมเหมือนกับซุกซีลปกติแล้ว เวลาเปลี่ยนถ่านก็เอาอะไรไปแหลมนะครับดูว่าไขควงเนี่ย เขี่ยตรงนี้เข้าไปนะครับ ตัวล็อกถ่านก็จะเด้งออกมานะฮะ นี่ครับจะเป็นช่องนี้อยู่เนาะ ใช้เหล็กปลายแหลมนะครับ เข้าไปบานพับก็จะเปิดออกมานะครับ แล้วก็กดเอามือกับกดตัวเครื่องไว้นะครับแล้วก็ดูถ่าน ตัวนี้ถ่านจะเป็นตรงรุ่นจะเป็น2025ตรงรุ่นนะฮะถ่านตัวนี้ยัง ลูกค้าเปลี่ยนมาสักพักละ นะครับ2025 CR เนาะ มือต้องให้สะอาดนะครับเวลาจับนาฬิกา ตัวนี้ปัญหาตอนนี้คือเสียงไม่มีนะ สปริงเสียงอะไรก็อยู่ครบนะเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนสปริงกันดู ว่าจะได้ไหม ตัวนี้หลังใส่ถ่านเสร็จก็ช็อต AC นะครับถ้าไม่มี ไอตัว tweezer เนาะก็ใช้ อะไรก็ได้ที่แหลมๆ2อันต่อกันเหมือนอันนี้ผมจะใช้เหล็กแหลมให้ดูนะฮะ จิ้มไปเบาๆในช่อง AC คือตรงนี้นะครับ นี่นะรู AC 1ตัวแล้วก็ขั้วลบนะครับ ชนกัน ก็ดูเวลา reset ไหมนะครับทำจนกว่าเวลามันจะ reset นะ เนี่ย reset เรียบร้อยนะ ลองเปลี่ยนสปริงดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาสาเหตุต่อไป ส่วนใหญ่เสียงไม่มีเกิดจากสปริงมันเสื่อมนะครับหรือว่าขึ้นสนิม ถ้ากรณีที่มีสปริงนะ ปัญหาไม่ค่อยเกิดกับตัวเครื่องเท่าไหร่นะฮะ นี่คือสปริงเสียงนะครับ เนี่ยตัวนี้เล็กๆนี่นะครับ เวลาแกะลองมันเด้งออกมาเลยนะ เวลาให้ร้านเปลี่ยนไปพยายามดูด้วยนะฮะเดี๋ยวบางร้านทำของคนลูกค้าตกเนาะ เปลี่ยนสปริงเข้าไปก็ให้ด้านที่มีเขี้ยวนะครับ มันมองไม่ค่อยเห็นแต่มันเล็กมากเลย มันจะมีเขี้ยวอยู่นิดนึงอะ นี่นะมันจะมีฝั่งที่เป็นเขี้ยวนิดนึงนะเนี่ยที่เป็นแววๆนะ ให้เข้าในรูตรงนี้ นะครับ ด้านบน เขี้ยวให้ตรงรูแล้วก็กดเข้าไปแล้วมันเด้งออก โอเคเรียบร้อย ไม่ค่อยแนะนำนะครับวิธีนี้แต่ก็ใช้ดี แต่ต้องเป๊ะนะครับเพราะไม่งั้นสปริงมันจะเบี้ยวได้ เดี๋ยวเราจะมาทำซีลอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำซีลหลังใหม่กันนะฮะ นี่ฝาหลังนะครับทำความสะอาดเรียบร้อย ซีลใหม่นะครับ บางคนบอกว่าถามว่าดูยังไงว่าซีลเสื่อมนะครับ ง่ายๆเลยนะ เราแกะเครื่องออกมาถ้าซีลมันเริ่มแบนนะครับ แบน ไม่กลมนะครับ แล้วก็ผิดรูป มุมเหลี่ยมมุมอะไรไม่มีแล้วก็เปลี่ยนได้แล้วนะฮะ ว่าถ้าฝืนใช้ไปนานๆน้ำจะเข้าเครื่องได้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนซีลใหม่ โอเค วางลงไปเลยนะครับซีลใหม่ตรงรุ่นเนาะ แต่ละรุ่นใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องดูรุ่นด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถส่งเครื่องมา service ที่ร้านได้นะครับ ยินดีบริการ กาวที่เราจะใช้ปิดฝาหลังนะครับ ใช้เป็นของไซโก้นะของแท้เนาะ เดี๋ยวนี้บางร้านจะมีเป็นกาวพวกกาวธรรมดาอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นซิลิโคนกรีซนะครับที่เขาเรียกเนาะ เราก็ทาไปให้ทั่ว ขอบๆนะครับบางๆ ใช้มือเราจะใช้เป็นพลาสติกก็ได้นะผมถนัดใช้มือมากกว่า ทำแล้วก็หลังจากเสร็จอย่าเพิ่งลงน้ำเลยนะลองรอให้กาวแห้งดีก่อน เลี่ยงลงน้ำสักให้ดีสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เนี่ยทาครับ ทารอบๆ บางคนถามว่าไม่ทาได้ไหมมันก็ได้นะถ้าเราขันน็อตแน่น พอดีแล้วก็ซีลมันยังไม่เสื่อมเนาะต่อให้เราไม่ใส่ซิลิโคนกรีซเราเปิดเครื่องออกมา เราปิดกลับไปมันก็พอมันก็ยังกันน้ำได้นะครับแต่บางทีมันอาจจะไม่เต็มร้อยเนาะอยู่ที่การช่วงจังหวะเราขันน็อตด้วยนะครับ ถ้าขันน็อต ไม่แน่นเลยหรือว่าแน่นเกิน พวกยางพวกนี้ต้องผิดรูปได้เนาะเวลาเราใส่เราต้องดูให้ดีนะครับ ชโลมไม่ทั่วไม่ต้องหนาเกินนะครับบางๆโอเค เวลาใส่ก็ใส่ไปตรงๆเลยนะครับ <coughs> อย่าลืมยางรองนะฮะพวกร้านทั่วไปชอบลืมมากยางรองเนี่ยยางรองเครื่องตัวรองกันกระแทกเนาะ โอเคใส่กลับเข้าไปเลยนะครับ สังเกตด้านดีๆนะฮะช่วงแกะเครื่องออกมาเนาะผิดด้าน นะครับวางซีลให้ตรง ถ้าไม่ตรงก็ไม่ต้องจัดกับมือหรือว่าใช้พวกเหล็ก จัดก็ได้นะครับ ตรงเป๊ะ แล้วก็ปิดฝาเข้าไปดูด้านบนด้านล่างให้ดีนะครับ ช่วงปิดฝา ก่อนขันน็อตเทสก่อนนะครับ โอเคเหมือนเรือนนี้ซ่อมเสียงด้วยนะครับเรียบร้อย ขันน็อตกลับไปตามเดิม ขันไขว้นะครับ บน กับล่างเป็นคนละฝั่งกันนะ มันจะได้แน่นพอดี ขันพอแน่นก่อนนะครับไม่ต้องขันแน่นมากเกินไป แล้วก็ด้านล่าง ทั้งน็อตกรอบน็อตสายไม่จำเป็นไม่ต้องขันไป แน่นเยอะนะน็อตฝาหลังก็เหมือนเนาะแบบเอาแน่นแบบพอดีพอดีก็พอ ถ้าเราขันจนแน่นเกินไปเกลียวเสียหมดนะเพราะว่า body มันยังเป็นพลาสติกอยู่นะ โอเคเรียบร้อย ปกตินะฮะไฟเช็คไฟโอเคถูกต้อง limited ไฟสีส้ม เรียบร้อยครับสำหรับเรือนนี้รอจะส่งลูกค้าเดี๋ยวตั้งเวลาให้ลูกค้าก่อนอ่ะมาถึงตามตั้งเวลาเลยแล้วกัน ตั้งเวลานะครับตัวนี้เนาะ กด adjust ค้างไว้ DST ตั้งเป็น off นะฮะ UTC บวก7เมืองไทยนะครับ เวลาตอนนี้ 4:47 นะครับ 4 PM เนาะ2020 เดือน 8 วันที่ ลองที่จุดไม่ต้องตั้งกันเลย วันพุธนะครับวันนี้ถูกต้องโอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วฮะ เราจะส่งลูกค้าขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับ สามารถติดต่อทางร้านเราได้เลยนะฮะใครสนใจกรอบสายหรือว่าอะไหล่ตัวไหนนะครับหรือว่าส่งเครื่องเข้ามา service ก็ได้นะฮะ ติดตามฝากติดตาม Facebook แล้วก็ตอนนี้มีช่อง TikTok นะครับล่าสุด ทำแบบเป็นคลิปสั้นๆลงนะครับเกี่ยวกับพวก โชว์ของหรือว่า service ตัวเรือนแบบ เร็วๆไม่มีคำอธิบายนะฮะถ้ามีอธิบายต้องไปดูใน YouTube เนาะ ถ้า YouTube จะอธิบายชัดเจนนะครับเหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้นะ ให้เข้าใจง่ายๆสามารถทำกันเองได้ทุกคนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดติดตามใน facebook.com/moonimwatch นะฮะหรือว่า shopee.co.th/moonimwatch นะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ส่งงานลูกค้าครับผม ทำความสะอาดเปลี่ยนซีลกันน้ำให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ ทริคเพิ่มเติมสำหรับการดูสายแท้นะฮะต่อให้จะผลิตปีที่ต่างกันนะครับถ้าเป็นรุ่นเดียวกัน เลขรหัสต้องเหมือนกันนะครับเหมือนนี่ตัวอย่างของเดิมที่มาที่ว่าเปลี่ยนออกไปนะครับ ตัวนี้สายตะขอจะเป็นปั๊ม Made in Japan นะฮะ ซึ่งของแท้ตอนนี้ก็มีทั้ง Japan Thailand อินโดนีเซียนะฮะ China นะครับแท้หมดเลยเนาะแต่ต้องดู สายเหมือนกันว่ามีรหัสมีอะไรไหมเนาะเหมือนตัวนี้สายแท้นะครับ ต้องมีเลขรหัสปั๊มตรงนี้ นะครับ2เส้นบางรุ่นก็จะปั๊มตรงนี้นะครับ หรือว่าริมนี้ขอบนี้สังเกตดูดีๆนะฮะ เหมือนตัวนี้ถ้าเป็นล็อตใหม่กรอบสายนี้ตัวนี้จะเป็น Made in Thailand นะฮะ แต่เป็นขายอยู่ที่เมืองนอกเนาะ Thailand ก็จริงแต่เมืองไทยไม่มีนะฮะต้องสั่งต่างประเทศเข้ามานะครับ แต่ขอต้องเป็นแบบ ฝังแน่นนะครับไม่ใช่แบบ ตัวสปริงบาร์เนาะโอเค แล้วก็รหัสต้องเหมือนกันนะฮะดูที่สายยาวนะสังเกตดูนะครับ 470 P2 16 PUR นะครับ ของรุ่นใหม่ล็อตใหม่เป็น 470 470 P8 นะครับ แล้วก็ 16 PUR นะครับ เป็นโค้ดของมันเนาะ เป็นโค้ดรุ่นกับสีมันนะครับ PUR เหมือนกัน โอเค ของที่แน่ๆ ของแท้ต้องใส่แทนกันได้นะครับ ตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ท่านใดต้องการกรอบสายรุ่นอื่น สามารถติดต่อมาทางร้านนะครับ ทาง shopee.co.th/moonimwatch นะฮะ หรือว่า facebook.com/moonimwatch นะครับ หรือว่าช่อง YouTube เราก็มีนะครับ พิมพ์คำว่า Moon-im watch เหมือนกันขึ้นหมดเลยนะฮะ หรือว่าจะพิมพ์ใน Google ก็ได้ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นอะไรรุ่นไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม สวัสดีครับ